GameSir ออกจอยรุ่นใหม่ราคาหลักร้อยแบบนี้แบรนด์อื่นสะเทือนแน่นอน จอยเล่นเกมสำหรับสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ GameSir รุ่น X5 Lite รุ่นนี้จะเป็นแบบพอร์ต USB Type C ที่ใช้งานร่วมกับมือถือ Android และ iPhone รุ่นใหม่ๆ มือถือที่ใส่เคสแบบนี้ก็สามารถเสียบเข้ากับจอยได้โดยที่ไม่ต้องถอดเคส เมื่อเสียบมือถือแล้วจะมีไฟสถานะติดขึ้นมาแบบนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลย ตัวอนาล็อกควบคุมจะเป็นแบบ Hall Effect ที่ให้ความแม่นยำในการบังคับที่มากกว่าอนาล็อกแบบธรรมดา หมดปัญหาอาการจอยดริฟต์ไปได้เลย มีแอปปรับแต่งการตั้งค่าต่างๆของตัวจอย และสามารถตรวจเช็คปุ่มต่างๆ ว่ายังทำงานได้ปกติทุกปุ่มอยู่หรือเปล่า ตัวจอยสามารถยืดได้สูงสุด 213 มิลลิเมตร โดยทดสอบใช้งานกับมือถือจอพับอย่าง Galaxy Z Fold ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาใดๆ และอีกหนึ่งฟีเจอร์สำคัญสำหรับชาวเกมเมอร์ก็คือ ด้านล่างฝั่งซ้ายจะมีพอร์ต USB Type C ที่ทำให้สามารถชาร์จแบตมือถือในขณะที่เราเล่นเกมไปพร้อมกันแบบนี้ได้ โดยทดสอบเสียบชาร์จกับมือถือ Samsung ก็ขึ้นการชาร์จด่วน ใครที่สนใจทิ้งพิกัดสั่งซื้อไว้ให้แล้วนะ จิ้มสั่งได้เลย